วันนี้ก็จะมาพูดกันเรื่องเจ้าดอกลำโพงนะฮะ กับเจ้าตัวแอม ผุๆพังๆตัวนี้นะ ดอก 8 นิ้วของ Roland นะฮะ กับตัวนี้นะฮะเป็นแอมก็เกรดดีขึ้นมา สภาพดีกว่า วัตต์สูงกว่าเป็น Randall นะฮะรุ่นตามนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นดอกลำโพง Celestion เลยฮะ Celestion 12 นิ้วนะครับ เทียบกับ เก่าๆนะฮะดอก Roland นะฮะดอกของ Roland เลย 8 นิ้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับกับสายๆวันนี้นะฮะวันนี้ไหนๆเราก็จะมา ลงลึกหรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับ guitar กันแล้วนะฮะ guitar ไฟฟ้านะครับก็หนีไม่พ้นที่จะพูดถึงเรื่องแอมป์ guitar นะครับ แอมป์ guitar เนี่ยเทคโนโลยี ภาคขยายเนี่ยผมว่าน่าจะมีมาเป็นร้อยปีแล้วนะตั้งแต่วิทยุทรานซิสเตอร์รับสัญญาณ ขดลวด แผงวงจรแบบไม่มี capacitor หม้อแปลงอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะมีมาเกือบร้อยปีเกินด้วยซ้ำมั้ง เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยทุกวันนี้ไม่ว่าที่ไหนก็สามารถผลิตได้ efficiency ที่ใกล้เคียงกัน เพราะว่ามันไม่ใช่เทคโนโลยีที่ล้ำยุคจนเกินไปนะครับบ้านเราก็สามารถทำได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นแอมในทุกๆวันนี้ก็ความแตกต่างก็ไม่ค่อยมีแตกต่างคือภูมิใจที่ได้ใช้ของแพงเท่านั้นเองนะครับ ที่ผมมีอยู่เนี่ยสองตัวเนี่ยก็เป็น Yamaha เก่าๆที่เสียตัวล่างนี่ดีนะครับ ก็มีบางอย่างที่ไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ เป็น Randall RG75 ความแตกต่างของมันคือดอกลำโพงนะกับกำลังขยาย นะครับแอมก็คือตรงนี้นะตัวเล็กก็กำลังขยายน้อยนะดอกก็เล็กลง ตัวใหญ่ตัวนี้เป็นดอก 12 เลยนะน่าจะเป็นไซส์ที่ใหญ่สุดแล้วล่ะที่เอามาใส่ให้ guitar เล่นนะเป็น Celestion ด้วย เป็นดอกลำโพงที่ค่อนข้างได้มาตรฐานที่มือ guitar นิยมแล้วก็ยอมรับกันนะครับ ตัวบนเนี่ยดอกเป็น Roland ด้วยนะไม่ใช่ดอกธรรมดานะดอกดีด้วยนะครับแต่ว่าเป็น 8 นิ้วนะครับ ไอ้สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่อง เสียง guitar เนี่ยย่านความถี่ของ guitar เนี่ยจะอยู่ในด้านอยู่ในช่วง mid ถึง mid high หรือ แล้วก็ high นะจะไม่ให้แหลมมากนะ ย่าน mid low เนี่ยก็คงเยื้องลงไปได้นิดนิดนึงถ้าเราดูในกราฟความถี่ของ Equalizer เนี่ยนะเสียง guitar เล่นเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงกลางๆนะฮะ จะไม่ขึ้นทางนี้หรือทางนี้ไอ้ทางนี้ก็จะเป็นเสียงเบสเสียงกลองนะ ไอ้ตรงกลางก็จะเป็นออร์แกนคีย์บอร์ดเสียงร้องนะฮะตรงปลายๆเนี่ยอาจจะเป็นเสียงพวก synth เสียงพวก percussion นะครับเสียงพวก อะไรแหลมๆที่เป็น synthesizer เวลาเล่นแหลมๆสูงๆนะเสียงเอฟเฟกต์ sound effect อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น guitar เนี่ยเมื่อย่านความถี่มันอยู่ในย่านกลาง จนถึงกลางแหลมมากที่สุด เพราะฉะนั้นดอกลำโพงที่ดีและมีคุณภาพเนี่ย ที่ผมฟังแล้วรู้สึกว่ามันใช่กับกีตาร์นะ ผมว่าดอกมันน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน10นิ้วนะ เพราะ10นิ้วนี่ก็ใหญ่เบ้อเร่อเท่อแหละผมเคยเล่น Randall นะเป็น single speaker ก็คือดอก10นิ้วนะ35วัตต์เสียงดีทีเดียวแล้วก็ให้ย่านความถี่ที่ครบ นะครับ ถ้าดอก8นิ้วก็ยังพอได้แต่ว่าย่านความถี่ต่ำ ที่ควรจะเป็นมันก็จะนี่ไปมันจะให้เสียงที่บ้องบ้องซะมากกว่านะครับก็เหมาะกับการเล่นในบ้านเล็กๆในห้องเล็กๆก็ได้ยินเสียงกีตาร์ทุกอย่างครบชัดเจน นะครับ ตีคอร์ด แค่นี้ก็พอเพียงนะ นี่ตั้งไว้แบบ ให้เสียงมันออกมา balance กับตัวล่างนะครับเพราะฉะนั้นดอกลำโพงที่ดีเนี่ยสำหรับกีตาร์เนี่ยผมว่าไม่น่าจะเกิน10นิ้วนะ หรือใครมีความเห็นยังไงว่าเล่น12นิ้วแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยดีกว่านะ อาจจะดีกว่าในโซนที่เอาไปเล่นแผดๆดังๆกลางทุ่งนาแล้วต้องการความ กว้างของสัญญาณที่ออกไปให้คนรอบข้างได้ยินบนเวทีนะครับเพราะดอกมันใหญ่กว่ากำลังวัตต์มันสูงกว่าแน่นอนแหละฮะดอกใหญ่ก็กำลังขับมันก็จะสูงนะครับเพราะฉะนั้น ทางเลือกที่จะเอามาใช้งานแล้วฟังอยู่ในห้องหรือซ้อมเนี่ยก็ควรจะเป็น speaker ต้องไม่ใหญ่มากครับเดี๋ยวนี้มีดีๆเยอะแยะตัวเล็กๆจำลองเสียงได้ฟังใน room ได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพก็มีเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นการอยากจะได้เสียงกีตาร์ที่ ดี ดีแบบไหนดีแบบเล่นบนเวที ผมถึงไม่แปลกใจว่าหลังๆนี่เห็นมือกีตาร์ หลายๆคนที่มี staff เป็นร้อยในการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยเขาคง ไม่ขี้เกียจแบกนะฮะ แต่เป็นความจงใจที่จะเอา combo ระดับ 50 60 วัตต์ 40 วัตต์เนี่ย2ตัวไปเล่นผมเห็นซันตาน่าเนี่ยขึ้นบนคอนเสิร์ตเนี่ยเอา น่าจะเป็น Vox หรือเป็นอะไรนี่แหละตัวเล็กๆเป็น combo เองนะฮะแล้วก็ใช้ไมค์จ่อ2ตัว ใช้ sound บางตัวก็จะใช้ sound Fender บางตัวบางเพลงก็จะใช้ sound ของ ES ตัวนึง นะครับ อย่าง Eric Johnson เนี่ย ก็จะเห็น amp เขาเป็น combo ขึ้นไปใช้บนเวทีนะครับเขาจะไม่เอาตัว stack ใหญ่ๆดอก12นิ้วคูณ4อะไรไปเล่นนะ เหตุผลเพราะอะไรเพราะในการให้เสียงกีตาร์เนี่ย ผมว่าตู้แอมแบบ combo ดอกเดียวเนี่ย หรือแค่2ดอกเนี่ย แล้วดอกไม่ใหญ่เกินไปอยู่ในขนาด10นิ้วเนี่ย ให้ sound กีตาร์ที่ชัดเจน น่าจะที่สุดแหละในความรู้สึกผมนะฮะไม่เชื่อก็ลองไปลองดูได้นะครับเอ้ามาฟังเสียงเจ้าดอก8นิ้วกับเสียง clean ธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ นะครับ อ้าวผมเทียบให้ฟังกับเจ้า Randall ดอก 12 นะครับ ดอก Selection ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นการตั้งใจปรับให้มันอยู่ใน sound ที่ได้ยินชัดที่สุดแล้วนะฮะยิ่งถ้าเร่งแหลมเขาสุดนะฮะผมเร่งแหลมเขาสุด เสียงยิ่งแบงเลยนะฮะ อ่ะเร่งกลางให้สุด เสียงยิ่งอู้อู้เหมือนกบร้องเลยฮะอ้าวเร่งเบสให้สุด เห็นไหมผมถึงได้บอกว่าบางครั้งเนี่ยผมขึ้นไปเล่น บนเวทีอ่ะใช้แอมเสียง clean จากตู้แอมยี่ห้อดังๆดอกลำโพงดีๆด้วย มันให้ sound ที่ ไม่ใช่ว่าเราไม่คุ้นเคยกับมันนะครับแต่มันให้ sound ที่เราปรับไม่ได้จริงๆเพราะอย่างบางทีเราต้องการเล่นเพลงที่มีความคมชัดและไพเราะของเสียง clean นะ สมมติเพลงไทยนะ นะครับ นะบางทีแบบเสียงมันโอ้นี่ขนาดปรับให้มันทแวงแล้วนะมันก็ยังไม่ทแวง มันหายไปไหน นะครับเสียงมันแข็งแข็ง นะอ่ะเรามาฟังตัวนี้ผมจะเร่งเสียงมันขึ้นมาอีกนิดนึง กับต้องการดอกที่เล็กลงนะครับ นะดอก8นิ้ว เห็นไหมให้เสียงคลีนที่ กีตาร์ควรจะเป็นจริงๆนะครับ ให้เห็นชัดเจนเลย12กับ8ห่างกัน4นิ้วนะเส้นขอบกลางเนี่ย เพราะฉะนั้น ดอกใหญ่ ไม่ใช่ดีเสมอไป นะครับ มันอยู่ที่ว่าเอาไปใช้งาน แบบไหนนะครับบางครั้งเพลงที่เราเล่นเป็นวาไรตี้เป็นหลักเนี่ย แค่หิ้ว combo 40 วัตต์ 30 วัตต์ขึ้นไปแล้วเอาไมค์จ่อเนี่ยก็พอเพียงแล้ว มันจะเป็นต้องเอาตัวใหญ่ไปแล้วก็ให้เสียง กุมขมับบางทีปรับเอฟเฟกต์ไปแล้วไปเจอแอมป์พวกนี้เจอยี่ห้อดังๆเลยโอ้โหเอฟเฟกต์ใช้ไม่ได้ต่อ loop ก็แล้วต่ออะไรก็แล้วต้องมาแก้ใหม่เสียเวลาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย ไปเล่นงานเนี่ยหรือไปเล่นบนเวทีเล่นจริงๆเนี่ย บางทีต้องเตรียมแอมป์สำรองเล็กๆของเราไปยอมฮะเอาไมค์จ่อแล้วก็ฟังแค่ข้างหลังแล้วเอาแล้วก็ให้พวกนั้นออกภาคขยายไป ให้คนเป็นออกมอนิเตอร์ไปให้เพื่อนฟังไอ้เราก็แค่ได้ยินเสียงตัวแอมป์เราเล็กๆข้างหลังเสียงดีกว่าเยอะเลยนะ มีคนขึ้นมายืนแอบมองแอมผมตัวเล็กๆนะ เขามาดูโอ้โหพี่แอมยี่ห้อพี่เขาเสียงดีมากเลยฟังข้างล่างทำไมตัวมันเล็กจังไง <laughs> ผมว่าอ๋อผมต่อด้วยวิธีที่ผมทำแล้วก็มันจะมีภาคขยายต่างหากแยกเข้าไปเข้า PA แล้วก็ผมก็จำลอง cabinet ออกไปภาคนู้นไอ้ตัวข้างหลังผมเอาไว้ฟังแค่นั้นเองมันไม่ได้เสียงดีอย่างที่เราได้ยินผ่าน PA หรอกแค่นั้นคือผมปรับนะครับนั่นแหละฮะนั่นคือวิธีการแก้ปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นไหนๆก็จะลงลึกนะฮะเลือกซื้อแอม ให้ดูที่ ดอกไม่ต้องใหญ่มากและไม่เล็กมากตั้งแต่8ถึง10 นิ้วนี่กำลังดีเล่นในบ้านนะครับแล้ว10 นิ้วกำลังวัตต์สูงๆให้เป็น10คูณ2เนี่ยฮะ combo เนี่ยฮะ40 วัตต์60 วัตต์เนี่ยไปเล่นออกงานได้นะครับอย่าง30 วัตต์ดีๆเต็มๆก็ออกได้แล้ว ไม่ต้องดอกใหญ่นะฮะเพราะดอกใหญ่ของเราก็จะเจอปัญหาอย่างที่ว่าอ่ะลองมาฟังเสียงไดของดอกใหญ่นะ ผมลดเสียงมันก่อนมันจะดังมากนี่จากตู้แอมเปล่าๆเลยนะครับ แต่ถ้าเสียงไดเขาเนี่ยยอมรับเลยว่าดอกใหญ่ก็จะได้เปรียบในเรื่องของความหนักแน่นนะฮะ เพราะเราเล่นล็อกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น sound rhythm ที่อยู่ในโซนของสาย 456 นะครับ บางคนใหญ่ไม่พอยัง drop อีกนะฮะ นะครับนี่สาย 08 นะฮะ อ้าวเท่านี้ก่อนแล้วกัน วันหลังก็ค่อยมาพูดกันเยอะๆในเรื่อง sound ตัวอื่นเนี่ยพวกเอฟเฟกต์ปรับยังไง แล้วก็ เอาไปใช้งานแบบวาไรตี้หรือไปใช้งานแบบล็อก ควรจะปรับยังไง นะครับ หรือขาโหดแบบพวก thrash metal หรืออะไรควรจะปรับ sound อะไรผสมเข้าไปบ้างใส่เข้าไปบ้างนะครับ หรือต้องการดิบๆเถื่อนๆแบบไหนนะครับค่อยว่ากันนะฮะ